สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ โลกโลจิสติกส์รายวัน วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการค้าชายแดนครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในเรื่องของการมีสินบนชายแดนนะครับ ในโลกยุคใหม่เนี่ยเศรษฐกิจไร้พรมแดน การนำเข้าและการส่งออกสินค้าเนี่ยค่อนข้างจะมีมากมายหลากหลาย สินบนชายแดนคือการให้ผลประโยชน์โดยไม่ชอบแก่เจ้าหน้าที่รัฐ เพื่ออำนวยความสะดวกในบางขั้นตอน เช่น การเร่งรัดการผ่านศุลกากร การหลีกเลี่ยงภาษี หรือแม้แต่กระทั่งการอนุมัติสินค้าที่ไม่ได้รับมาตรฐาน พฤติกรรมแบบนี้มักเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีการขนส่งสินค้าปริมาณมาก อย่างการค้าชายแดนศุลกากร ตัวอย่างมีให้เห็นอยู่บ่อย อย่างเช่น การส่งออกทุเรียนสดที่ต้องแข่งกับเวลา บางรายผู้ประกอบการบางราย เลือกที่จะใช้ทางลัดโดยการจ่ายสินบน เพื่อให้ตรวจปล่อยสินค้าได้เร็วขึ้น หรือในภาคใต้มีกรณีการลักลอบนำน้ำมันเถื่อนโดยใช้สินบนจ่ายเจ้าหน้าที่ เพื่อหยุดวงจรอุบาทอันตรายนี้ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ จึงหรือปปช.ได้จัดทำโครงการประสานพลังต้านสินบนขึ้นมานะครับ โครงการนี้มุ่งสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน มาร่วมกันนะครับ ในการสอดส่องดูแลบ้านเมืองของเราไม่ให้เกิดมีสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่แค่กฎหมาย แต่เป็นประชาชนทุกคนที่ต้องลุกขึ้นมามีส่วนร่วมสอดส่องแจ้งเบาะแส ไม่สนับสนุนให้สินบนเพราะการแจ้งข้อมูลต่อปปช.เพราะโลกโลจิสติกส์รายวันเชื่อว่าการค้าเสรีที่แท้จริงต้องไม่มีสินบนอยู่ในระบบ โลกโลจิสติกส์รายวัน โปร่งใสไร้สินบน เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะยั่งยืนครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ